โอ้ เอ๊ะ ของยังอยู่ไหม โอเค ชิปยังอยู่ ชิปยังอยู่ ยังดียังดี เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพตอนกลับถึงบ้านเลยแล้วกัน สวัสดีมนุษย์ที่พูดภาษาไทยทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Free Gamer และเราก็ say hello กับเกม Ark Survival Evolved Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้ตั้งแต่เห็นปกคลิปแล้วนะ อันนี้ผมจะจับเจ้าเมกาโลตอนกลางคืน ไม่ได้จับในถ้ำนะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ลงไปในถ้ำเลย เราจะจับแบบชุบชีวิตที่บ้านเลย เดี๋ยว ที่ยังไงซะผมก็จะตัดมาตอนที่เราเตรียมลานประหาร เอ้ยไม่ใช่ เราเตรียมลานจับสัตว์เอาไว้แล้ว ใครที่ขี้เกียจรอก็ตัดไปตรง วิธีสามนาทีสามสิบสี่วิได้เลย กลัวว่าน้องมันจะตื่นแล้ว โอเค อุ๊ยน้องตื่นแล้ว เดี๋ยวปิดก่อนปิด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 เออ กลัวน้องเห็น อ้าว หย่อยเลย โอเค ธนูพร้อม เดี๋ยวถ้าน้องอุ้มเราน้องใกล้สลบก็น่าจะปล่อยเราเอง มา พร้อมแล้ว ปึ๊บเอ อ่า อันนี้คือเราจะยิงน้องตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าผมไปดูมาในโดโดเล็กแล้ว ยิงตรงหัวมันก็ไม่ขึ้นคูณให้นะ อ่ะ เดี๋ยวยิงหัวด้วยก็ได้ อุ้ย ตาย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  อุ้ยเฮ้ย ทำไมน้องวิ่งอย่างนั้นน่ะ อ๋อน้องหนีแล้วน้องหนีน้องหนีน้องหนีเดี๋ยวดูค่าสลบน้องก่อนจะได้ ดูค่าเต็มเร็วขึ้นเยอะๆหน่อยอ่ะอุ้ยใกล้สลบแล้ว ใกล้หลบแล้วใช่ไหม อยู่นิ่งๆหน่อยดิเฮ้ย ไอ้น้อง อ๋อ เราแค่ตีน้องน้องก็หลับแล้วทุกคนเราตีน้องน้องก็หลับแล้ว ดีน้องน้องไม่ตายด้วย กูจะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว น้อง ไม่น่าเลย อย่าให้น้องลงน้ำ อย่าลงน้ำเออ ลุงงี้ยิงตั้งแต่แรกก็จบ เดี๋ยวเราจะได้พาน้องออกไปโลดแล่นด้วย คืนนี้ได้สนุกแน่เราจะไปบุกถ้ำน้องเลยทุกคน เราจะให้น้องไปบุกถ้ำบ้านเกิดทุกคน เอ้า โอ้โหเม็ดเดียว รู้เรื่อง เดี๋ยวน้องก็จะนอนนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวน้องก็จะนอนละ หลังจากนั้นสักประมาณครึ่งเดือนน่ะ อยู่ๆมันก็มีคาโน่อะอัลฟาคาโน่มาเกิดบนบ้านผม ผมก็เลยเลือกที่จะอพยพไดโนเสาร์ทุกตัวในบ้านไปก่อนเพราะว่ามันเกิดอยู่บนบ้านผมเองเพราะว่าถ้ามันลงมาเนี่ย มันก็ลงมาก็กัดได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะให้เนื้อไปก่อน อ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมาตีบ้านเราตอนไหนเมื่อไหร่ โอเค ใส่หมวก โอเค อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า เครื่องผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมกระสุนพระราชทานให้พร้อม <laughs> กระสุนพระราชทาน อ่ะ มันอยู่บนบ้านเดี๋ยวเราจะพาเมกาโลไปบวกก่อน นั่นไงนั่นไงนั่นไง คิดว่าตัวใหญ่แล้วเปรี้ยวมากเหรอ มา ถ้าแกไม่มีสิทธิ์มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ ฉันจะฆ่าแกด้วยลูกซองช็อตกันครั้งสุดท้าย อยู่แดดเดียว กระเป๋าแกแล้วฉันจะเอาเลเวล อย่าตายอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เดี๋ยวเราจะให้เมกาโลแทงอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ลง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  ปัง yes เอาละก็จะเริ่มหากล่องกันเลยโอเคพอมาถึงทางแยกปุ๊บก็ให้ไปทางซ้ายเลยนะโอเคพอมาถึงทางแยกตรงนี้ปุ๊บไปทางซ้าย จะมีกล่องของเจ้าเมกาโลดอนอยู่ตรงนี้ อ่า ใช่ไหม ต่อไปก็ ใกล้ๆกันเลย แค่หันไปทางด้านขวาก็จะเห็นกล่องนี้แล้วจะเป็นกล่องของเจ้าไทรเซราทอปหรือเจ้าสามเข่านะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะอยู่ตรงขวาบนน่าจะเห็นนะ เดี๋ยวผมวงไว้ให้ต่อไปก็จะเป็นกล่องของเจ้าแมงดานะจะอยู่ตรงหน้าบ่อจระเข้เลย ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นกล่องของเจ้าอารานิโอหรือเจ้าแมงมุมนั่นแหละจะอยู่ข้างๆ artifact เลยนะนี่จะมีแบบเสา เป็น ตัว landmark เลยนี่อยู่ข้าง artifact ตรงนี้เลย สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า บ่อไหนเป็นบ่ออะไรในถ้ำเมกาโลหรือ artifact of Cleaver นะ ทางด้านขวาเนี่ย ไอ้บ่อยาวๆเนี่ยจะเป็นบ่อของเจ้าจระเข้ส่วนบ่อทางด้านซ้ายที่เป็นบ่อกลมๆเล็กๆอันนี้จะเป็นบ่อของ artifact หวังว่าจะไม่งงและสับสนกันนะ ของอารานิโอเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ส่วนของเจ้า แมงดาจะอยู่ตรงนี้สับสนมีอะไรก็ถามได้นะ ส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยผมว่าผมก็คงไม่ต้องบอกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วน้องเป็นสัตว์กลางคืนเพราะงั้นผมก็จะมาบอกไปไทม์ไลน์ให้ทุกคนรู้แล้วกันว่า เวลาไหนตอนไหนเมื่อไหร่น้องจะมีอาการอะไรบ้างเพราะงั้นผมจะเริ่มจากเที่ยงคืนผมจะเริ่มจากเที่ยงคืนเลย ณเวลาเที่ยงคืนถึงตีสี่ห้าสิบเก้าเนี่ย น้องจะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย ต่อมาก็จะเป็นเวลาตอนตีห้าถึงตีห้ายี่สิบเก้าน้องจะเริ่มมีอาการงัวเงียหรือก๊อกกี้นั่นแหละ อันนี้ผมจะเรียกว่าอาการงัวเงียนะ น้องจะวิ่งช้ากว่าตอนเที่ยงคืนถึงตีสี่ห้าเก้า แบบเห็นได้ชัดเลย หลังจากนั้นเป็นเวลา สักเท่าไหร่นะ ตีห้าสามสิบ จนไปถึง สี่โมงห้าเก้า ตอนนั้นเนี่ยน้องจะอยู่ในสถานะต้องการการพักผ่อน แบบหนักมาก ต่อไปก็ ห้าโมงถึง สองทุ่มยี่สิบเก้าน้องจะเหลือแต่อาการงัวเงียเหมือนตอน ตีห้าถึง ตีห้ายี่สิบเก้า ต่อไปก็ไทม์ไลน์สุดท้ายนั่นก็คือ สองทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน น้องก็ใช้ชีวิตได้แบบปกติเหมือนตอนเที่ยงคืนถึงตีสี่ แล้วมันก็จะวนลูปวนลูปวนลูปไปเรื่อยๆ เออแล้วผมก็ขอเสริมอีกนิดหน่อยละกันนะจากคลิปที่แล้ว คือไอ้ตรงที่ผมว่า raptor มันกระทืบคนจากสามเขาไม่ได้เนี่ยสาย พี วี พี อันนั้นอ่ะผมต้องบอกว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่นะนั่นก็คือ การที่ใช้พื้นที่ต่างระดับเพราะว่าถ้า raptor อยู่ที่ที่สูงกว่าสามเขาเนี่ย มันกระทืบคนลงมาจากหลังสามเขาได้ก็แค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Free Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ